母上は京の館を渡り歩くという猫の話を愉快そうにしてい
ตอนที่พวกเราเดินเล่นกันท่านแม่จะเล่าเรื่องตลก เกี่ยวกับแมวที่เดินเพ่นพ่านในพระราชวังให้ฟัง อย่างนั้นหรือ มาฟังเพลงกันก่อนเริ่มนะ ติดลิขสิทธิ์ไม่ได้ จะได้ตัดออกไปได้ เป็นเพลงจากขุยไม่น่าจะมีปัญหาหรอกมั้งผมว่า ขยับจอยขยับจอยมือผมสั่นเล็กน้อยขอไป น้องแมวเข้ามาแล้วน้องแมวเข้ามาแล้ว โอเค ก็สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Story Game เกมที่เล่นไปด้วยกัน กับเกม Ghost of Tsushima ใน DLC เกาะอิคิใน part ที่สี่กันแล้วครับผมอย่างที่เคยบอก
いろいろなことを教わったが、
ข้าถามคำถามนางมากมายแต่ไม่นานหลังจากนั้นก็เป็นเวลาฝึกดาบ
じきに剣の稽古が始まった。母上は俺の手を引いて剣士の道場へ通ったが、
ท่านแม่จะนำข้าไปหาครูดาบ ที่เป็นซามูไรบ้านนอกท่าทางหยาบคายแต่ที่จริงนางอยากให้ข้าทำอย่างอื่น
稽古をさせたくなかったと。
ครับผมอ่า ก็อย่างที่บอกเราจะมาเปิด part กันแบบนี้เนาะ แล้วก็ part ที่แล้วผมลืมไปปิด part กับน้องแมวเลยมาเปิดกับน้องแมวแทนแล้วกัน แล้วก็ไปปิด part ในความทรงจำแทนแล้วกันนะครับผม นี่เล่นกับน้องแมวให้ดูทีหนึ่งก่อนไปลบ อ่า และธนูผมก็เปลี่ยน skin เป็น skin สีดำขาวแบบนี้แล้วนะครับผม และปลอกดาบก็มีเป็นปลอกดาบไม้แล้วก็ ด้ามจับสีดำ แล้วก็เป็นชุดของทาดาโยริ ของมือธนูเนาะ โอเค ไปเจอกันที่ quest เลยนะครับผม ขออนุญาต ตัดการเดินทางออกเพื่อความกระชับครับผมไปเจอกันที่ quest ครับ ใกล้จะถึงแล้วแต่ขอแวะตรงนี้นิดนึงมีให้สำรวจ
お前さえ守れ
ข้าขอโทษที่ปกป้องเจ้าไว้ไม่ได้
似合ってる。
ดูเหมาะกับเจ้านะต้องตั้งชื่อใหม่หน่อย
名をつけねば。空、天を聞きよ。
โซละ แสงจากสวงสวรรค์ หมาตัวแรกของเราโอ้โห
許せ、空。
ยกโทษให้ข้าด้วยนะโซละ
いつか穏やかな旅に出よう。
สักวันเราจะท่องไปตามทางต่างๆเล่นกัน อดได้เที่ยวเล่นกับโซละเลย อือหือ ตัวแรกเลือกสีดำใช่ปะ ถ้าจำไม่ผิด ใช่ใช่สีดำสีดำ ตัดมาตรงนี้เลยแล้วกันเหมือนจะหลงทางมาไกลไกลละ หลงจริงหลงจังเลยหลงไปทางไหนก็ไม่รู้ โอเค เยอะอย่างนี้ประจันหน้าเหรอวะ ไม่ใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่
不可の仲間、まずは蒙古を始末せねば。
ลูกน้องของฟูเนะ อาจช่วยข้าได้ข้าพวกมองโกเสียก่อน นั่นคือลูกน้องฟูเนะใช่ไหม ตอนนี้ได้สองตัว ตัวนั้นไม่ได้มองใคร แล้วก็ ฆ่าต่อเนื่องแล้วเก็บอีกหนึ่งตัวด้วยการสู้ประจันหน้า อ้าวมันกลัวซะแล้ว นี่ไม่ใช่ฝันใช่ไหมข้าอิสระแล้ว ก็ ไม่ใช่ก็ความจริงนี่นะ
不可の仲間か。
ฟูเน่ส่งข้ามา
蒙古に捕まるまではそうだった。
ใช่แล้วก่อนพญาอินทรีจะจับตัวเราได้เจ้าเป็นใคร
お前はもしや侍か。
ซามูไรอย่างนั้นเลย
案ずるな。
ข้ามาดีนะ
仲間を救い砦を奪うよう不可から頼まれた。
นายของเจ้าส่งข้ามาช่วยพวกเจ้าและยึดป้อมซาไกคืน
大高は去ったが、
พญาอินทรีอาจจะไม่อยู่แต่นางมอบหมายให้แม่ทัพดูแลแทน
クンビシという男を残した。あいつは捕虜を拷問してる。
คุณบิชกำลังทรมานเฉลยทำให้เราเสียสติก่อนบังคับ
打ちのめして大高の毒を飲ませるつもりだ。
ここで始末するほかないな。
ให้เราดื่มยาพิษ เช่นนั้นต้องตายในป้อมนี้
お主は不可のところへ。
ไปเถอะกลับไปรายงานฟูเนะข้าสู้ได้
手を貸す。戦いたい。
武器を探しておこう。
ข้าสู้ด้วยไปหาอาวุธมาแล้วสู้ด้วยกัน
弓はあった。
Fight back ได้เวลา fight back ไป อะไรอะ มึงทำอะไรอยู่นะ โอ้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 ตาดีซะเหลือเกินนะ หนึ่งทันหนึ่งลูกธนูหนึ่งชีวิตยังจำได้ครับจาน ไม่ลืมไม่ลืม อันนั้นใส่หมวกเกราะเอ้ยไม่ใช่ระเบิด อุ้ย เออโอเค พลาดแล้ว งั้นก็ลุยเลย เอานี่ละกัน ไหนๆก็มาแล้วขอใช้หน่อย กะจะยิงธนูยาวแต่ลืมปุ่ม <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้แต่ก็นานๆทีใช้ก็ดีอยู่เหมือนกันครับ แต่มาในนี้ก็ได้ใช้บ่อยนะเพราะว่า เหมือนตอนไปฟาร์มแล้วมันได้ยิงธนูด้วย สงครามเกิดขึ้นแล้ว ลุย
騙されてばかり。
เขาพูดอะไร
お前は死ぬのか。
ขอให้ความตายของเจ้าเป็นคุณต่อสรรพสิ่ง
主上の卵。
父すら守れぬ男が
เจ้าช่วยพ่อเจ้าไม่ได้หรือคิดจะช่วยป้อมแห่งนี้ได้
父の砦を守れるわけが。
聞いてはならん。
ไม่อย่าไปฟังซามูไรที่อยู่ที่นี่พญาอินทรีอยากจับเป็น
砦から蒙古を打ち払う。
เราจะไล่พวกมองโกไปให้พ้น คนเดียวเน้นๆเลยไปเออ ยังมีอีกคนเหรอ อยู่ไหนโอเคเจอละ
道具を探しておけ。
ไปหาอาวุธแล้วมาสู้ด้วยกันได้เลย หนัวจังเลยล่ะ เออ เออ อุ้ยหืมเอ้ยวันนี้ อ้าวทีเดียวหรอกนะ เปลี่ยนอาร์ตไปมาไม่ทันแล้วตอนนี้ เออ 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 ขอเกตคืนหน่อยครับ ขอกำลังใจคืนหน่อยครับ โอเค สวรรค์ลงทัน อ้าวผิดอาร์ต ถอยหน่อยเพื่อน เรียบร้อย บุกลุกหน้าต่อไป ต้องยึดป้อมนี้คืนมาให้ได้ ช่วยข้าด้วย เออมาช่วยแล้ว
助力を。
มาสู้พ่อกับข้า ไหนอะ อ๋ออาจจะไม่รู้เหรอ กลัวอะไรอืม อย่าเพิ่งไล่นะอย่าเพิ่งไล่นะขอฆ่าตัวนี้ก่อน สวย ไล่อะไรไล่อะไร ปึ๊บมันเอาเรื่องอยู่นะ
共に戦え。
ออกมา ถ้าไหวก็มาช่วยกัน ได้โปรดปล่อยข้าเถอะ อ้าว หมดแล้วเหรอ เขายังสู้อยู่เลยหมดอะไรก่อน ตัวนั้นยังไม่ตายอีกเหรอ ให้ช่วยไหม ทีเดียวจบปาดคอเลยแล้วกัน
捕虜をすべて救ってやらねば。
ข้าควรไปช่วยเฉลยเฉลยที่เหลือ เฉลยที่เหลือนั้นอยู่ที่ใด อ๋อตรงนั้น เอ้า ผมไม่ได้ฟันอันนี้ไปหรอ อ๋อฟันตู้ข้างๆไป
門を抜けろ。
เข้าประตูไปขับไล่ผู้ลุกลาน
夷狄を追い払え。恐れず戦え。
ลุดหน้าเข้าไปโจมตีพวกมัน อะไรวะนะ โอ้โหเล่นของแรงซะด้วย เผาทั้งเป็นเลย
自由を勝ち取れ。
ตอนนี้แหละจงสู้เพื่อเสรีภาพของตนเพื่ออิคิถูกต้องเพื่ออิคิ การทำลายแนวหลังมันก่อนคือเรื่องสำคัญเช่นกันนะ บุกเข้าไป อย่าปานี่ หมาป่าบุกทะลุอันนั้นหมูป่า โอเคครับต่อไป แล้วทำไมชอบแจมเวลาใช้อาร์ตอีกตัวหนึ่งแล้วมันเฮ้เฮ้เป็นอะไรเฮ้ <laughs> โอเคว่าไปลุยต่อ อุ้ย
皆の敵を討て。
ไปต่อแก้แค้นผู้ล่วงลับแก้เราจะไม่ล้มเหลว ใครมันร้องเพลงวะ ใครมันร้องเพลง ยังมีคนร้องเพลงอีกเหรอ เยอะไปไหนเนี่ย ข้างบนเราเองเหรอ อะไร จะร้องเพลงเหรอไม่ให้ร้องแล้ว อืม ไปไหนละตัวนั้น โอ้ยรุนแรงนะเราอะ เหมือนจะได้ยินเสียงคนร้องเพลงนะ ใช่ปะ อุ๊บ อืม อืม เออพุ่งชนสักทีหนึ่งก่อนดิ หมดหรือยัง ยังไม่ตายเหรอตัวนั้นอ่ะ ตายยากจังนะ ดับไปซะ อะไรก่อน ตัวสุดท้ายใช่ไหม ลุมมัน
道は開けた。推し進め。
ทางโศกแล้วเดินหน้าต่อ แวะฟาร์มนิดนึง ถึงจะฟาร์มจนฟูฟูแล้วล่ะ อ้าว
ジン、
จิน
手を貸せ。
ช่วยข้าสิ อ้าว
己が父を死なせた。
เจ้าปล่อยให้พ่อเจ้าตาย
よし、違う。
ไม่จริง ไม่ ตรงนี้ที่มันอยู่ใน part แรกใช่ไหม ยังจะมีแวะให้มาสำรวจอันนี้ได้อีกนะ เหล็กเต็มแล้ว โอเคไปต่อ เล่นกับอดีตจริงๆเกาะนี้ ได้โปรดช่วยข้าด้วย ช่วยหน่อยเถอะช่วยเราด้วย อะไรอ่ะ
ある夜、父は腹を空かせた賊を木に吊るして罰した
จำคืนที่พ่อเจ้าจับกุมโจรหิวโซ ไว้กับต้นไม้เพื่อลงโทษได้ไหม
それとどこに差異がある。
ไม่ต่างจากนี่เลย ตามมาหลอนขั้นสุดเลย
やはり戻ったか、
พญาอินทรีรู้ว่าเจ้าจะกลับมาซามูไร
侍。契約を
เจ้าดื่มยาศักดิ์สิทธิ์ของนางไปแล้ว
受け取ったのだ。あれは勇士への
นั่นคือของขวัญที่มอบให้เหล่านักรบและขุนนาง
花向け、樹脂となりうる者にのみ贈られる。
ที่คู่ควรต่อการเป็นคนทรงของนาง
俺を樹脂にする。
นั่นหรือสิ่งที่นางต้องการ
それが望みか。
คือให้ข้าเป็นคนทรงของนางกันหรือ
お前は生まれ変わりつつある。
การเปลี่ยนแปลงเริ่มเกิดขึ้นกับเจ้าแล้ว
花向けを受け入れ、
จงยอมรับของขวัญนั่นซะ
樹脂となり、蒼天を舞う術を身につけるがよい。
ยอมเป็นคนทรงของนางและโบยบินสู่ฟ้าความไร้ที่สิ้นสุด
さなくば俺が
มิฉะนั้นข้าจะทำลายเจ้าในนามพญา
この手で潰してやる。
向けだと
อินทรีของขวัญเหรอ
呪いなど受け入れん。
ของนางคือคำสาปและข้าไม่มีวันยอมหรอกนะ อย่าไปยอมจิน ดวลตัวต่อ จัดไป อาวุธมันเยอะจังวะ ครั้งแรกที่ดวลตัวตัวกับคนอาวุธเยอะนะฮะ แต่มิกลัวหรอกนะ โล่กับดาบก่อนใช่ไหม ตามสเต็ปบอส แบบดวลตัวตัวตัวต่อตัว ชุดนี้ลุยคุ้มดีนะ
お前は砦に吊るしてやろう。
ชุดที่แล้วก็ลุยคุ้ม ข้าจะแขวนคอเจ้าเอง งั้นเหรอ หนากว่าที่คิดว่ะ
花向けの無駄だ。
เปลี่ยนอาวุธเหรอ ของขวัญเสียเปล่าซะจริง เริ่มเปลี่ยนอาร์ตเหรอ มันใช้ดาบคู่แล้วเนี่ย
大高様に下れ。
เจ้าน่าจะรับใช้พญาอินทรีข้าไม่มีวันเป็นคนทรงของนาง
弟子になどなるか。
เปลี่ยนอาวุธละ
ありがたくは思わんのか。
ไม่สำนึกบุญคุณบ้างหรือไง
死をもって償うがいい。
โทษ ตายสำหรับเจ้ายังว่าน้อยไป เกาะแตกแล้วนะ เปลี่ยนเป็นนี่ละ รับได้ทุกอาวุธนะ จะทำอะไรไล่ลำอะไร เอาไปกินซะ
よくも花向けを無駄にしよって。
ดาบ เสียดายของขวัญที่พญาอินทรีมอบให้เจ้า
武器の無駄だ。
เสียดายที่เจ้าแย่งเราหายใจ เปลี่ยนไวจัง อีกทีนึง แถม น่าจะปิดฉากพอดี
ふぬけめ。
ไอ้ขี้ขลาดฆ่ามันให้หมด บั่นคอพวกมัน ฆ่าคุณบิช ไม่สน จะไปฆ่าตัวการนู่นแหละ หนีขึ้นไปข้างบนทำไม
おい、待て。
เฮ้ย หยุดนะเว้ย
よくも花向けを無駄にし
เสียดายของขวัญที่มอบให้เจ้า จะพูดคำเดิมไปถึงไหนเนี่ย อะไรอะ
幻影は恐ろしさを増し、
นิมิตของเจ้ายิ่งเลวร้ายผลักดันให้เจ้าเสียสติจนตาย
いずれは死へと至らしめる。なぜ花向けを
เสียดายที่เจ้าไม่ยอมรับของขวัญของพญาอินทรีอีกแล้ว
受け入れんのだ。
ย้ำจัง เรียบร้อย เผา เผาให้วอดวาย สายฟ้าท่ามกลางพายุ สร้างพันธมิตรกับโจรสลัดบนเกาะอิคิ เรียบร้อย สร้างเรียบร้อย
クンビシュは多くの友を殺した。
คุณบิดฆ่าเพื่อนรักของข้าไปหลายคน
あいつが報いを受けてよかったよ。
ข้าดีใจที่ไอ้ตาขาวนั้นได้รับกรรมที่มันก่อไว้
たとえあんたが侍だとしても。
แม้ว่าจะต้องยืมซามูไรก็ตาม
助力があったから
มันต้องตายเพราะพวกเราร่วมมือกัน แต่พญาอินทรี
全て見通していた。
นางรู้ว่าข้ามาที่นี่
それゆえ守りが薄かった。
นางจึงทิ้งป้อมซาไคไว้
みすみす罪で
โดยไร้การป้องกัน
言づけを受け取ってしまった。
ล่อให้ข้ามาติดกับเพื่อคุณบิดจะได้แจ้งสารจากนาง
だがクンビシュは死んで
ตอนนี้ไอ้ชาติชั่วตายแล้ว
砦は取り返した。
นางก็เสียป้อมให้เรา
ありがたよ。
เพราะเจ้าแท้ๆ
おかげで戦える。
ขอบคุณมากเลยนะ
無傷の者は深のところへ。
เกณฑ์คนที่ต่อสู้ได้แล้วไปรายงานฟูเนะส่วนคนอื่นๆให้หลบภัยอยู่ที่นี่
残りはここにとどまれ。修繕すれば
ถ้าซ่อมแซมสักหน่อยป้อมซาไคจะต้านพวกมองโกได้
蒙古兵とて近寄れない。
そうしよ
ความคิดเข้าท่าดีแต่ก่อนที่เจ้าจะไป
う。だがその前に、こいつを受け取ってくれ。
เอายามติดอานมาไปด้วย
侍の方がうまく使えそうだ。
มันน่าจะมีประโยชน์ต่อซามูไรนะ
ああ、礼を言う。
ได้ ขอบคุณ
気をつけろ。
ขอให้เดินทางปลอดภัย และพบกันที่ค่ายฟูเนะ
深の隠れ家で会おう。
ยามติดอานมา โอเค โอ้เพิ่มจำนวนกระสุนเก็บสองเท่ากระสุนนี้ขอบคุณครับ โอเค หยิบกระสุนเพิ่มอย่างนี้เหรอเอ้ย แจ๋วแจ๋วแจ๋วโอเคฮะ น่าจะมีตั้งแต่แรกนะ น่าจะมีตั้งแต่เนื้อเรื่องหลัก โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ฟูเนะนะครับผม ตัดไปเจอกันที่ฟูเนะเลยนะ มาถึงหาที่ซ่อนของฟูเนะแล้ว คนระเบิดขอบคุณครับ
槍川の陣か。
จินจากจาริคาวะ
人暴れしてきたそうだね。
ผลงานเจ้าครั้งนี้วิเศษยิ่งนะ
手下が生きて戻る。
คนของข้ากลับมาอย่างปลอดภัย
境砦も手に入る。
และป้อมซาไกตกเป็นของเรา
ようやく大高を相手に渡り合える。
ตอนนี้เรามีโอกาสต่อกรกับพญาอินทรีแล้ว
行き先はつかめたか。
ได้เบาะแสที่อยู่ของพญาอินทรีบ้างไหมตอนนี้ยังแต่ข้ารู้เรื่องบางเรื่อง
まだな。でもいいこと知った。留守の間、
ระหว่างที่เจ้าวุ่นวาย
大高が樹脂に当てた文の件が
สายสืบของข้าพบคำสั่งพญาอินทรีถึงคนทรงของนาง
ある侍を生け捕りにしている。
ท่าทางนางจะต้องการจับตัวซามูไร
名は。
いや、
นางเอ่ยเอ่ยชื่อไหมไม่
でも誰のことかは見透かすわからないの。
แต่ก็เดาได้ไม่ยากว่านางต้องการใคร ที่ข้าอยากรู้คือ
なぜ大高はあんたを生かした？
ทำไมนางจึงต้องการจับเจ้าเป็นตัวเป็นๆ ข้าไม่รู้
対馬の子細を聞きたいのか、
นางอาจจะอยากรู้ความเป็นไปมาของ Tsushima หรือไม่ก็อยากลงโทษข้าที่เป็นเยี่ยงอย่าง
見せしめにしたいのか、当人に聞け。
เจ้าต้องถามนางเอง
隠してることがあるようだな。
มีอะไรปิดบังข้าหรือเปล่าซามูไร
か、ジン、大高は見つからずじまいだった。
ฟูเนะจิน เราออกตามหาพญาอินทรีนางได้รอดไปได้แต่บังเอิญเจอพวกลาดตระเวนกลุ่มหนึ่งเข้า
蒙古の石膏に出会わせた。奴らこっちに向かってた。
สะกดรอยตามพวกมันกลับมาถึงที่นี่บนหน้าผาหนึ่งมีพวกมองโกเต็มหมด
崖には蒙古が多すぎるぞ。隠れ家には見つからずに入ったが、
เราต้องแอบย่องกลับมาเพื่อไม่ให้มันพวกมันเห็น
遅からず
พญาอินทรีรู้ว่าเราอยู่แถวนี้
ここが見つかっちまう。
うん。
นางหาเราเจอแน่
復讐であろ
นางกำลังตอบโต้กลับ
う。我らは戦船を沈め、
นี่คือการแก้แค้นเรือรบ
クンビシを切り伏せたか。
เรื่องที่มันฆ่าคุณบิด
船で逃げるしかない。
二度と故郷を取り戻せなくなるぞ。
เราพยายามอพยพขึ้นเรือได้ ถ้าทิ้งบ้านไปตอนนี้เราจะเสียมันตลอดกาล เจ้าอยากตายที่นี่หรือไง
奴らの集落から離し、
ล่อพวกมันไปที่ค่ายพักพิง
陸で戦おう。
สู้กับพวกมันบนบก
多勢健全だ。
侍との戦では血の利を生かしたはず。
พวกมันมีจำนวนเกินไปตอนนั้นซามูไรก็มากกว่าพวกเจ้ารู้จักภูมิประเทศดี
不意打ちはどうだ。
ซุ่มโจมตีดีไหม
俺たちのよく知ってる手。
สักแห่งที่เราได้เปรียบ
品船の村。
หมู่บ้านคิ
策は。
คาฟูระ
天蔵、
มีแผนไหมไปเรียกทุกคนมาเทนโซ
皆を集めな。すぐに立つ。
เราจะไปเดี๋ยวนี้ การสังหารหมู่ที่หมู่บ้านคิดาฟูเระนี่ชื่อ part เหรอ
幾人か先に行かせた。
ข้าส่งสายสืบไปล่วงหน้าแล้วพวกเราจะล่อกองทัพ
蒙古を下ってに釣り出してくれる。
不意打ちの備えも進んでる。
พญาอินทรีไปที่หมู่บ้าน
村の者はどうする。
ข้าให้คนเตรียมซุ่มตีแล้ว
もぬけの殻さ。
แล้วหมู่บ้านที่รักษาเนี่ยล่ะหมู่บ้านถูกทิ้งร้างตั้งแต่ฆาตกรแห่งอิคิมาทำร้าย
人気を滅ぼして。父は民を
พ่อเจ้าฆ่าล้างบางคนทั้งหมู่บ้าน
なで切りにした。己はただ見ているだけである。
แต่เจ้าไม่พยายามหยุดเขาเลย
櫓だ。この地を見渡そう。
หอสังเกตการณ์เรามาเห็นจากข้างบนนั่น
蒙古が敵に釣り出される。
สายสืบของเราจะล่อพวกมองโกมาที่นี่
だけどどこから来るかはわからない。
แต่ไม่แน่ใจว่าพวกมันจะมาทางไหน
見込みのある地に人を置き、
ส่งคนไปในจุดที่มีโอกาสมากที่สุด
我らは馬上で控えよう。
ให้พวกเรา
野火を止める手立てだ。
สักกลุ่มลังไว้ที่หลังม้าแล้วตอบโต้ในจุดที่จำเป็น
待ち受けています。
เหมือนตอนดับไฟป่า โอเค แต่ก่อนที่จะไปลุยนั้นคงเป็น part หน้าแล้วล่ะครับผม ใน part หน้าจะเป็นชุดอะไรนั้น ไว้ไปพบกันนะครับผม แต่ก่อนที่จะจากกันไป ผมจะพาไปที่ที่หนึ่งก่อนแล้วกัน อ่ะ ไป let's go ว้า ไปไม่ได้ซะแล้ว ติดภารกิจอยู่ เพราะฉะนั้นเอาเป็นใน part หน้าแทนแล้วกันนะครับผม part นี้ผมและจินจากยาริคาวะก็ขอตัวลาไปก่อน Good night and sleep well. Bye แล้วเจอกัน part หน้าครับผม